สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับหลักสูตรบัญชีบัณฑิต คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นค่ะ หรือพวกเราอาจจะคุ้นหู อาจจะติดปากกับคำว่าบัญชีมอฟาค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ อาจารย์เจนจิราถาปินตา เรียกสั้นๆง่ายๆ ครูเจนค่ะ ครูเจนเป็นหัวหน้าภาควิชาการบัญชีค่ะ และครูเจนนะคะ รับผิดชอบสอนในรายวิชา หลักการบัญชีหนึ่ง หลักการบัญชีสอง ซึ่งทั้งสองรายวิชาค่ะ ถือเป็นหัวใจหลักของผู้ประกอบอาชีพนักบัญชีค่ะ เพราะคือพื้นฐานของข้อมูล และยังรวมถึงผู้บริหารเจ้าของกิจการ นักลงทุน ก็ต้องมีความรู้เบื้องต้นของหลักการบัญชีค่ะ เพื่อสอบทานความถูกต้องของงบการเงินด้วยนะคะ และรายวิชาอีกวิชาหนึ่งถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือการเงินธุรกิจ การเงินธุรกิจเนี่ยนะคะ จะเป็นรายวิชาที่สอนเกี่ยวกับการดำรงในชีวิตประจำวันค่ะ จะสอนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ผลตอบแทน การวิเคราะห์ความเสี่ยง การจัดหาเงินลงทุน ถ้าน้องๆเป็นผู้ประกอบการ หรือคุณพ่อ คุณแม่เป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นผู้ประกอบการเนี่ยค่ะ น้องๆสามารถที่จะช่วยที่บ้านดูงบการเงินได้อย่างสบายๆเลยค่ะ รับรองน้องๆจะต้อง Fun is the best way to learn และวันนี้ครูเจนนะคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะครูเจนมีคณะอาจารย์อีกหลายท่านที่จะมาแนะนำให้น้องๆรู้จักกันค่ะไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ทิพวรรณ ธนัญชัยนะคะ เป็นอาจารย์ภาควิชาการบัญชี มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นค่ะ ได้รับผิดชอบสอนวิชาต้นทุนหนึ่ง ต้นทุนสอง การบริหารต้นทุน การวางแผนภาษี แล้วก็วิชาสัมมนาทางการบัญชีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ละเอียดศรีหาเหนานะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการบัญชี มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น ปัจจุบันอาจารย์ละเอียดจะรับผิดชอบสอนในรายวิชาการบัญชีชั้นกลางหนึ่ง การใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่องานบัญชี การบัญชีชั้นสูงหนึ่ง การบัญชีชั้นสูงสอง รวมไปถึงการวางแผนและก็การควบคุมกำไรนะคะ ดังนั้นในส่วนของรายวิชาการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่องานบัญชีเนี่ยนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมเพื่อการทำงานในรูปแบบของบัญชีนะคะ โดยเราไม่ต้องทำบัญชีด้วยมือแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในส่วนของการจัดทำบัญชีนะคะ เราก็จะเน้นในเรื่องของการใช้โปรแกรมนะคะ ที่มีความทันสมัยมาใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนกันนะคะ อาจารย์ละเอียดก็จะขอแนะนำส่วนของรายละเอียดนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หลังจากที่เรามาทำความรู้จักกับคณะอาจารย์ในสาขาวิชาการบัญชีกันครบแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์ละเอียดจะมาแนะนำว่าหลักสูตรบัญชีบัณฑิตคณะบริหารธุรกิจจบออกไปแล้วเราจะได้รับคุณวุฒิอะไรบ้างใช้เวลาในการเรียนกี่ปีหลังจากจบไปแล้วจะออกไปประกอบอาชีพอะไรบ้างลองมาฟังกันค่ะ
ค่ะ ในส่วนของหลักสูตรบัญชีมหาลัยฟาร์อีสเทอร์นนะคะ เราจะเป็นหลักสูตรบัญชีบัณฑิตนะคะ หรือมีชื่อย่อว่าบชบนะคะ ซึ่งหลักสูตรของเราได้ผ่านการรับรองจากสภาวิชาชีพการบัญชีนะคะ นั้นผู้สำเร็จการศึกษานะคะ จากหลักสูตรของเราเนี่ยก็จะได้รับวุฒิเป็นบัญชีบัณฑิตนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ เข้าเรียนในหลักสูตรของเราเนี่ยก็ได้แก่นะคะ นักศึกษาที่จบจากชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่ามัธยมหกนั่นเองนะคะ ก็จะมาศึกษานะคะในหลักสูตรของเราเนี่ยโดยใช้ระยะเวลาทั้งหมดอยู่ สี่ ปีนะคะ ก็จะสำเร็จการศึกษาแล้วก็ได้รับวุฒิการศึกษาเป็นบัญชีบัณฑิตนะคะ หรือว่าบชบนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะมีนักศึกษาอีกระดับหนึ่งก็คือในส่วนของระดับปวส หรือว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ นักศึกษาสามารถเข้ามาเรียนต่อนะคะ แล้วก็ ใช้หลักการเทียบโอนรายวิชาเข้ามาเรียนในหลักสูตรเราโดยใช้ระยะเวลาเพียง สอง ปีกับอีก หนึ่ง ซัมเมอร์เท่านั้นนะคะ ในส่วนของการเทียบรายวิชานั้นนะคะ ทางมหาลัยเราจะมีส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะ ที่คอยดูแลในส่วนของการเทียบโอนรายวิชาให้กับนักศึกษานะคะ เพื่อเข้าเรียนในส่วนของหลักสูตรของเรานะคะ เมื่อนักศึกษา เรียนสำเร็จแล้วนักศึกษาก็จะได้คุณวุฒินะคะ ในส่วนของหลักสูตรเราก็จะเป็นบัญชีบัณฑิตเช่นเดียวกันนะคะต่อมานะคะ นักศึกษาเมื่อเราสำเร็จการศึกษาในส่วนของหลักสูตรบัญชีเราแล้วเนี่ย เราจะไปประกอบอาชีพบัญชีอะไรได้บ้างนะคะ ดังนั้นในส่วนของอาชีพนักบัญชีนะคะ อาจารย์ก็จะทำการสรุปนะคะ ที่สำคัญคร่าวๆให้ฟังว่าเมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษาไปแล้วได้คุณวุฒินะคะ ในส่วนของบัญชีไปแล้วเนี่ย นักศึกษาสามารถไปประกอบอาชีพเป็นพนักงานบัญชี พนักงานการเงินนะคะ ในสถานประกอบการต่างๆได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในส่วนของนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษีนะคะ ผู้ตรวจสอบภาษีนะคะ หรือว่ารวมไปถึงนะคะ การเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะคะ ซึ่งสามารถเซ็นงบการเงินนะคะ ทางด้านบัญชีได้นะคะ รวมไปถึงนะคะ ใครที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ สามารถนำความรู้ทางด้านบัญชีของเราเนี่ยนะคะ ไปจัดทำบัญชีส่วนตัวของเราก็ได้นะคะ หรือว่าประกอบอาชีพประจำแล้วมีธุรกิจส่วนตัวก็สามารถทำบัญชีส่วนตัวของเราได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงนะคะ อาชีพนะคะ การเป็นครูหรือว่าอาจารย์นะคะ ซึ่งเราก็สามารถประกอบอาชีพนี้ได้นะคะ ซึ่งเราเคยมีนักศึกษาหรือว่าศิษย์เก่าของเราเนี่ยนะคะ ไปเป็นอาจารย์ผู้สอนในระดับอาชีวศึกษาได้ด้วยนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราสำเร็จการศึกษาจากส่วนของหลักสูตรบัญชีแล้วเนี่ยนะคะ เราจะไม่ตกงานเลย เราจะมีอาชีพรองรับซึ่งหลากหลายนะคะ ดังนั้นอาชีพนักบัญชีก็ถือว่านะคะ มีส่วนสำคัญในการประกอบธุรกิจเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเมื่อจบการศึกษาออกไปแล้วเนี่ยนะคะ อนาคตในการหางานก็ง่ายนะคะ แล้วก็หากนักศึกษานะคะ มีความสนใจหรือว่ามีข้อข้องใจอะไรนะคะ ในส่วนของหลักสูตรนะคะ ในส่วนของการรับสมัครนะคะ ในส่วนของวุฒิการศึกษานะคะ นักศึกษานักศึกษาสามารถนะคะ สอบถามแล้วก็ติดต่อมายังภาควิชาการบัญชีของมหาลัยไฟเชิญได้นะคะ อาจารย์นะคะ ทุกท่านยินดีที่จะตอบคำถามนะคะ ทุกๆข้อให้นักศึกษานะคะ ได้เข้าใจนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ขออธิบายนะคะ ในส่วนของนะคะ โครงสร้างหลักสูตรนะคะ คุณสมบัตินะคะของนักศึกษานะคะ ที่จะเข้ามาเรียนรวมถึงนะคะ อาชีพที่นักศึกษานะคะ จะใช้ประกอบอาชีพในอนาคตเมื่อสำเร็จการศึกษาในส่วนของหลักสูตรบัญชีบัณฑิตนะคะ เท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ละเอียดมากนะคะสำหรับข้อมูลของหลักสูตรบัญชีบัณฑิตคณะบริหารธุรกิจสรุปใจความของอาจารย์ละเอียดนะคะก็คือหลักสูตรเราจะได้รับคุณวุฒิที่จบมาคือ บชจุดบ บัญชีบัณฑิตหลักสูตรของเรานะคะได้รับการรับรองจากสภาวิชาชีพบัญชีค่ะดังนั้นน้องๆไม่ต้องวิตกกังวลนะคะหลักสูตรของเราเนี่ย confirm แน่นอนค่ะ และในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะคะซึ่งในส่วนนี้ค่ะเราลองมาฟังอาจารย์ทิพวรรณค่ะว่าท่านมีเทคนิคการสอนอย่างไรมีวิธีการสอนอย่างไรพวกเราไปชมกันค่ะ
การจัดการเรียนการสอนของหลักสูตรบัญชีเรานะคะ จะมุ่งเน้น learning by doing ค่ะ ก็คือทั้งภายในห้องเรียนนะคะ แล้วก็เสริมสร้างประสบการณ์นอกห้องเรียนด้วยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการนำเทคโนโลยีนะคะ มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนค่ะ โดยการให้อาจารย์ผู้สอนเนี่ยค่ะนำเนื้อหานะคะ แล้วก็ใบงานนะคะ ติดต่อผ่านนักศึกษาผ่าน Google Classroom นะคะ และในระหว่างเรียนในรายวิชานั้นด้วยนะคะ อาจารย์ผู้สอนจะมีการสอนบางเนื้อหานะคะ โดยการผ่าน Google Meet ค่ะ เพื่อจะให้นักศึกษาเกิดทักษะทางด้านเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างที่สองค่ะ เราได้มีการเรียนเชิญนะคะ ผู้เชี่ยวชาญภายนอก ทั้งงานทางด้านบัญชี งานสอบบัญชี งานทางด้านภาษีนะคะ เพื่อมาให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ประสบการณ์จริงอะค่ะ ให้กับให้นักศึกษานะคะ ยังไม่พอค่ะ เรายังมีการเรียนเชิญศิษย์เก่านะคะ แล้วก็นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะคะ ให้มาความรู้กับนักศึกษาเรานะคะ เพื่อจะให้นักศึกษาได้เกิดประสบการณ์ แล้วก็ได้รับความรู้จากประสบการณ์จริงเลยนะคะ สำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้ว เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจความเป็นผู้ประกอบการให้กับนักศึกษาด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าหลักสูตรเรายังมีการเสริมประสบการณ์เรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยนะคะ โดยการที่เราจะส่งนักศึกษาค่ะออกไปฝึกประสบการณ์นะคะ กับสถานประกอบการจริง คืองานทางด้านบัญชี งานทางด้านตรวจสอบบัญชีด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีมีบางรายวิชานะคะ คืออย่างเช่น วิชาบริหารต้นทุนนะคะ เรานำนักศึกษาลงสถานประกอบการจริงเลยค่ะ เราให้นักศึกษาไปดูกระบวนการผลิต หรือกระบวนการให้บริการนะคะ เพื่อจะให้นำมาวิเคราะห์คำนวณหาต้นทุนที่แท้จริง แล้วก็ มาประยุกต์นะคะ ว่าจะต้องมีการใช้เทคนิคบริหารต้นทุนยังไง เพื่อจะทำให้ต้นทุนตัวนั้นลดลง เพื่อจะส่งผลให้กิจการนั้นมีกำไรเพิ่มขึ้นนะคะ อยากจะบอกว่าการจัดการเรียนการสอนของหลักสูตรเราไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีโครงการต่างๆที่เสริมหลักสูตรนะคะ อาทิเช่น โครงการพัฒนาผู้ประกอบการออนไลน์ค่ะ ก็คือว่าเป็นการให้นักศึกษาเนี่ยเกิดรายได้ระหว่างเรียนนะคะ อีกทั้งยังมีหน่วยงานภายในมหาลัยค่ะ ก็คือหน่วยงาน ยู บี ไอ นะคะ เป็นหน่วยงานที่จะ บ่มเพาะผู้ประกอบการใหม่นะคะสำหรับนักศึกษาคนไหนนะคะที่ต้องการจะเป็นผู้ประกอบการเลยนะคะเราก็สามารถที่จะดึงเข้าหน่วยงานนี้ได้นะคะจะจะบอกว่ากิจกรรมหรือต่างๆที่เกิดขึ้นภายในหลักสูตรนี้นะคะการเรียนการสอนต่างๆนักศึกษาไม่ต้องมีความกังวลใจในระหว่างเรียนเลยค่ะเรามีโครงการดีๆนะคะอย่างเช่นโครงการพี่สอนน้องนะคะก็คือจะมีรุ่นพี่ค่ะมาดูแลน้องนะคะในระหว่างเรียนนะคะรวมทั้งเรายังมีระบบนักอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะคะฉะนั้นจะทำให้การศึกษาหรือการเรียนของเราที่นี่นะคะประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะอยากจะบอกว่าให้ทุกคนนะคะลองมาสัมผัสนะคะหรือว่ามาเรียนนะคะในหลักสูตรของเรานะคะจะพบว่าหลักสูตรของเรามีความน่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นการเรียนบัญชี ที่สนุกนะคะการเรียนบัญชีไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ
ขอขอบคุณอาจารย์ทิพวรรณมากนะคะสำหรับข้อมูลของในการจัดการเรียนการสอนของบัญชีมอฟาค่ะ ที่นี่เราเน้นการลงมือปฏิบัติ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาเราจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราหวังว่าน้องๆ ผู้ที่สนใจหรือท่านผู้ปกครองจะได้มีความรับทราบเกี่ยวกับหลักสูตรบัญชีบัณฑิต จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ เราเป็นมหาวิทยาลัยเล็กๆ ที่อบอุ่น เปรียบเสมือนบ้านค่ะ Small is beautiful หากมีข้อสงสัยสามารถพูดคุย ทักทาย ทักแชท ได้ที่เพจ Facebook สาขาวิชาการบัญชี มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์น แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะ